ก็อยู่ในช่องสมทุยนะครับผม อ่าวันนี้ก็ เราก็จะมาเล่น Free Fire ในโหมด สี่สี่ นะครับผม อ่ะ ก็ก่อนไปเลยครับ รับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ไปดูกันเลยนะครับผม อ่ะ ก็ช่องของผมนี่ ผมเนี่ยเล่นไม่เก่งสักเท่าไหร่นะครับ ก็ขอโทษด้วยนะ ก็ช่องคนอื่นเขาเก่งๆกันนะ แต่ช่องผมไก่ เออ ต้องผมเล่นแบบไก่มาก ผมมา มาสี่ ก็ขอโทษด้วยที่โทรศัพท์ผมมันช้าและมันกากนะ อย่า หวัดดีชาวโซเชียลแคมทุกคน ก็มาเด็กครับ นอนนอน เอ้ย ทำไมปั้นใหญ่จังวะ ปั้นใหญ่เงี้ย โดนหัวหนึ่งเม็ด บอกเลยว่าเจ็บ ดาว เอา หลังสองตัวครับ โอเค แม่งชุบเพื่อนนั่นน่ะ ชุบเพื่อนไหม ชุบเพื่อน ให้เวลาตาแรกอะดูไปก่อน เพื่อนเราอาจจะเก่ง เฮ้ย สองร้อยสี่สิบ โคตรตึง เอาหนึ่งไปหนึ่งไลค์ครับ เอาไปคนละหนึ่งไลค์ครับ เอาไปคนละหนึ่งไลค์ครับ ผมชอบให้ไลค์ทุกคนนะครับ ให้ไลค์ ให้ไลค์ครับ ให้ไลค์ ไลค์แบบเยี่ยมเยี่ยมอะครับ ทำไมหน้าจอมันมืดๆวะ ว้า จะดาวเนี่ย จะดาวเนี่ย ใจเย็นนะวัยรุ่น เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย เอาเรื่อง เฮ้ย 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 ทำไมยิงหัวเก่งจังวะ สุดยอดมากเลยเพื่อน นับถือ อะไร เงียบเลยวะ <laughs> เงียบก่อนนะครับ ไม่มีอะไรจะพูดแล้ว เออ ตายคนแรกอะ คิดเอา ความไก่แค่ไหน แต่คนนี้แม่นหัวมาก ต้องกล่อง ต้องกล่อง ใช่ใช่ ใจเย็นมาก สุดยอด เอ่อ ก็ลืมกดติดตามนะครับ อืม เป็นกำลังใจให้นะ ก็เพราะช่องผมไม่ได้ดังอะไรมากมายหรอก คนไม่รู้จักหรอกจริง ตายป่าวะ ถ้าตายก็ไม่เป็นไร ตาแรกเราไม่ เราไม่กดดันกัน เฮ้ย เสียชีวิต ไปซ้ำศพเขาทำไมแล้ว แล้วเขาก็โกรธ ผมก็แพ้สิทีนี้ ลืมปรับเล่นกับน้องแถวบ้าน ลืมปรับแม่งใหญ่ชิบหายเลย แต่ใหญ่ๆอย่างนี้แหละ กดแบบแม่นดี คอปป้า คอปป้า มาเด ไป ไปเร็ว โอเค ก็คลิปไหนผมพูดเสียงเบาก็ขอโทษด้วยรักกันนะครับทุกคน โอเค แบบผมไม่ได้มีอุปกรณ์อะไรดีๆอ่ะ ก็มีอยู่แค่หูฟังอันเดียวเนาะ ไปไหนหมดวะฮะ เด็กดื้อต้องโดนอะไรนะ ไม่น่ารักนะครับ เดี๋ยวจะโดนกระสุนปืนกูนี่แหละเย็ดแม่ เอาวะเขาตึงวะ เชี่ยเขาตึงจริงวะ ไปแล้วเพื่อน ผมมาแล้ว ดาวหนึ่ง เอาเรื่อง เข้าหัวด้วยครับ โรงสีเหรอเราขอเล่น เป็นไอวอลกับระเบิดก็พอละเอาไว้ตาหน้า อ่ะระเบิดเฟส ก็หนึ่งคิวสำหรับหนึ่งคิวตาที่แล้วโอเค เออ ระเบิดคุมโซนไปหนึ่งดอก โอ้ย โอ้แจ้งเตือนอะไรตอนนี้โอ้เกิน ลืมปิดการแจ้งเตือนนี้ก็ขอโทษด้วยละกันนะครับ โดนซ้ำแล้วผมโดนซ้ำแล้ว โอ้โห ลืมเปลี่ยนช่อง ขอโทษเพื่อนๆที่เล่นกากด้วยนะครับ โคตรยิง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 เออ สามศูนย์ไปดิ เออโคตรตึงอะครับก็ตี้ผมมันตึงนะครับยกเว้นผมเออ ไม่รู้ทำไมนะ มาเดมาเดมา ก็ไม่ต้องสงสัยนะครับผมลงหมดครับ ก็เอาออกไม่เป็นครับก็เลยเป็นอย่างนี้แหละผมก็เลยขี้เกียจเอาออกเลย ว่าจะเอาออกอยู่ เอาออกไม่เป็นนะครับลงเป็นแต่เอาออกไม่เป็นนะฮะน้องๆคิดเอาดู ใช้แหลกอะไรวะเนี่ย โยนเล่นไปงั้นแหละ ยึดแม่ไม่ดาวเอ้ย สิบเอ็ดนัด ยังไงก็ชนะคิดเอา สามศพเอา damage ละกัน ชนะละครับนอนนอน นี่ก็ลงหมดนะ ก็ผมไม่มีตังค์เติมเอาอะเก่าอะครับก็เลยลง mod เล่นก็ก็ไปงั้นแหละ ก็ ขอบคุณที่มารับชมคลิปของช่องเล็กๆช่องหนึ่งนะครับขอบคุณครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะ